สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ปาแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าลิส98เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมแมวหน่อยนะครับผมนะเป็นเกมแมวหน่อยเนาะครับเนาะมาทุน 7,500 นะครับขอจัด spin bet 100เหมือนเดิมนะครับตาม step ลุยครับผม ตาม step เฮานะครับเนาะ step ไผ step มันนะครับผมนะ <laughs> ไปกันครับผมลุ้นกันเนาะครับเนาะ ถ้าแตกก็เล่นง่ายครับผมถ้าไม่แตกก็ซวยไปนะครับผมนะมีเท่านั้นเนาะครับเนาะ เอามาแล้วอุ้ย ตัวคูณไม่มีนะครับเข้าช็อตใหญ่ๆนี่ว้ายบอกเลยเนาะครับเนาะเข้าช็อตใหญ่ๆอย่างดีเลยนะครับผมนะ นั่นไงนั่นไง นั่นไงแววเกียร์มาแล้วนะครับจังหวะนี้เนาะครับเนาะเอาตัวคูณมากับเอ๋เพียงครับผม ห้องของมันแตกเป็นแสนยังวะเนาะ <laughs> โอ้ยคูณ8ล้อแล้วครับผม แววเกียร์มาแตะไกลแล้วครับพี่น้องเอ้ยโอ้ตายแล้ว สวยแล้วสวยแล้วนะครับเนาะ ไปหนึ่งทีนะครับ เอายังหน่อยก็เหลือไว้ผมเบ็ดมั่งนะครับผมนะ <laughs> เอ๋เกียร์ครับผมมีต่อปะ โอเคมีต่อครับผมเอ๋เกียร์ครับผมมีต่อครับผมมีต่อครับผมแล้วเอ๋เกียร์ครับผมสวย ได้ขึ้นมาหลายแล้วนะครับเนาะก็ได้ขึ้นมา 2,400 แล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็ลุ้นทุนคืนก่อนละกันนะครับ <laughs> ก็ค่ายยูฟ่าลิส98นะครับเขาก็เป็นค่ายเปิดใหม่นะครับผมนะ ระบบโอเคอยู่นะครับ เรียบร้อยครับผมเจ๊งคอล่อนะครับผมนะก็จบที่ 2,500 นะครับเนาะสงสัยจะชอบความรุนแรงนะครับอ่ะ bet 400ไปเลยครับพี่น้องเอ้ย ไปครับผม สงสัยจะชอบความรุนแรงนะครับผมนะ เอ๋เกียร์ครับผม เบาๆไม่ชอบนะครับสงสัยจะชอบความรุนแรงนะครับเนาะเอาได้ขึ้นมาหาปัญหาแล้วครับผมมาอีกมาอีกเอ๋เกียร์ครับผม สงสัยจะชอบความรุนแรงนะครับเนาะเอาไปครับผม ช้าๆเบาๆเน้นๆนะครับผมนะ มันชอบ สงสัยจะไม่ชอบความ เอาแล้วไงดอนี่ก็เอ๋เกียร์ครับผมสงสัยจะชอบความรุนแรงนะครับเนาะ ชอบให้ออกแรงนะครับว้าเลย <laughs> มา bet 400ครับพี่น้องเอ้ยโบนัส bet 400ครับผม มาดิครับมาดิครับคูณ6รอแล้วนะครับขอบังเดียวบังยังไงนั่นแหละครับผมว้ายเกียร์ครับผมรู้เรื่องบังเดียวรู้เรื่อง <laughs> อันระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับเนาะรู้เรื่องเลยนะครับผมนะ ชอบความรุนแรงนักใช่ไหมนะครับเป็นยังไงนะครับ หน้ามืดไปบอมาอีกแล้วมาอีกแล้วเกียร์ครับผม 36,000ไปแล้วนะครับเนาะ ชอบความรุนแรงเหลือเกินนะครับ เอ๋เกี่ยวกับผมสวย นั่นละคันให้ข่อยแตกตั้งแต่เทื่อแรกกันนะคันให้ข่อยแตกตั้งแต่เทื่อแรกเนี่ยข่อยก็สิได้เล่น bet 100อยู่เด้ปานนี้ บ่ให้ข่อยแตกข่อยก็ซัด bet 400เป็นจังไดล่ะบาดที่นี่ชอบความรุนแรงนะครับเนาะเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยระดับ big win นะครับผมนะ12,000ไป1ทีนะครับ45,000ไปแล้วครับผมตอนนี้ อย่าจื้อ <laughs> ชอบความรุนแรงนักใช่ไหมนะครับผมนะ รู้เรื่องครับผมทุน 7,500นะครับผมนะ เอาบางนี่ก็จบที่ 45,000หวานเจี๊ยบเลยเนาะครับเนาะ เป็นยังไงชอบความรุนแรงนะครับผมนะโอเคครับผมก็ไม่ไปต่อแล้วกันนะครับผมนะทุน 7,500 แตก 51,000 ก็เอาละนะครับผมนะไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็หนีเลยนะครับผมนะแตกแล้วก็ชิ่งหนีเลยละกันนะครับตามสเต็ปเนาะครับเนาะเอาโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันช่อง V1 ละกันนะครับไปหาเล่นโลมาม่ากันดีกว่าเนาะไปหาซอยยิกๆกันดีกว่านะครับผมนะไปได้เราก็แยกย้ายกันครับผม